เมื่อข้าตกอยู่ในมือของคู่แข่งที่โหดร้าย ตอนที่สิบหก พระเอกหลับตา ยกจอกเหล้าซดรวดเดียว จากนั้นก็ไอแคกๆติดกันหลายครั้ง น้องจิ้งจอกหัวเราะชอบใจใหญ่ พูด ที่แท้ เจ้าก็ดื่มเหล้าไม่ได้ พระเอกพูด เจ้ามาล้อเล่นกับความสามารถการดื่มเหล้าของข้า แต่เจ้าก็ไม่ได้ดีไปกว่าข้าเลย น้องจิ้งจอก แต่ก็ยังดีกว่าเจ้า มา ดื่มกันต่อ พระเอกพูด พรุ่งนี้ข้าจะเดินทางกลับโม่เป่ยแล้ว ต่างคนต่างถือจอกเหล้าค้าง เดดแอร์ไปแป๊บหนึ่ง ก่อนน้องจิ้งจอกเอ่ย เร็ว เร็วขนาดนี้เชียว พระเอกพูด อืม น้องจิ้งจอกคิดในใจ ทำไมจู่ๆในใจของข้าก็รู้สึกโหวงเหวงขึ้นมา เป็นเพราะว่าข้ายังไม่ได้ร่างเดิมคืนมาอย่างนั้นหรือ น้องจิ้งจอกพูด เจ้าบอกว่า เจ้าจะไปแล้ว ก่อนที่เจ้าจะไป เจ้าช่วยทำอะไรให้ข้าสักอย่างหนึ่งได้หรือไม่ แค่ตกลงให้นักเรียนทุกคนที่ต้องการเรียนเข้าร่วม และอย่ามีข้อจำกัดที่เข้มงวดจนเกินไป พระเอกถาม ทำไมหรือ ในรายชื่อไม่มีชื่อของเจ้าซะหน่อย เจ้าพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรกัน น้องจิ้งจอกพูด เจ้ามานี่สิ ข้าจะกระซิบบอกเจ้า แต่เจ้าห้ามบอกกับผู้อื่นนะ ที่จริงแล้ว ข้าวางแผนจะปลอมตัวเป็นลูกศิษย์คนอื่น และแอบเข้าไปในกลุ่มของคนที่จะเข้าไปเรียน จากนั้นก็หัวเราะชอบใจ แผนของข้ามันเป็นความลับสุดยอดไปเลยใช่หรือเปล่า เจ้าคงเดาไม่ได้หรอก ใช่หรือไม่ พระเอกถึงกับพูดไม่ออก จากนั้นถาม ทำไมเจ้าถึงไม่มาด้วยตัวเอง น้องจิ้งจอกก็ล้มไปซบพระเอก เจ้าเกลียดข้า หากเจ้ารู้ว่าข้าไปด้วย เจ้าจะต้องไม่รับปากแน่ๆ น้องจิ้งจอกกัดนิ้วพระเอกที่ยื่นมาสัมผัสใบหน้า พระเอกพูด ไม่ได้เกลียดเจ้า ข้าไม่ได้เกลียดเจ้า น้องจิ้งจอกพูด เจ้าไม่ได้เกลียดข้า งั้นทำไมเจ้าไม่ยิ้มล่ะ น้องจิ้งจอกจับหน้าพระเอก เจ้าไม่เคยยิ้มเลยสักครั้ง เจ้ารูปงามขนาดนี้ ไม่ยิ้มมันน่าเสียดายจริงๆ เจ้าจะต้องดูดีมากแน่ๆ ตอนที่เจ้ายิ้ม เจ้าไม่เต็มใจที่จะช่วยตัวเองในสถานการณ์นั้น และเจ้าไม่เคยดื่มเหล้า ไม่เคยหัวเราะ ทำไมเจ้าถึงทำแบบนี้ ไม่ทำให้ตัวเองมีความสุขสักหน่อยล่ะ พระเอกตอบ เพราะว่าข้ามีเรื่องบางอย่างที่ต้องทำให้สำเร็จ น้องจิ้งจอกก็เข้าไปจู่โจมพระเอก จากภาพหมอกคุณธรรมนี้ เดาว่าคงเข้าไปจุ๊บพระเอก พระเอกตกใจตาค้างไปแล้ว ด้วยความคิดไม่ถึง น้องจิ้งจอกพูดต่อ ถ้าเจ้ามีเรื่องบางอย่างที่ต้องทำให้สำเร็จ งั้นก็ไปทำเถอะ แต่ว่าการทำเรื่องที่มีความสุขในชีวิตประจำวัน มันไม่ได้ส่งผลกระทบไม่ใช่หรือไง พระเอกหน้าแดงเขินอาย เจ้าหยุดนะ น้องจิ้งจอกเรียก เฮ่อเหลียนเช่อ ข้าอยากให้เจ้าสัมผัสกับเรื่องที่ทำให้มีความสุขบ้าง คิดในใจ นี่มันไม่สมควรเกินไปแล้ว แล้วน้องจิ้งจอกก็เข้าไปใกล้พระเอกอีกครั้ง เดากันเองแล้วกัน คงเดาได้ไม่ยาก พระเอกคิดในใจ ข้าไม่ควรดื่มเหล้าจอกนั้นตั้งแต่แรก ผลที่ตามมา จากการที่ข้ามั่นใจเกินไป ก็คือข้าไม่มีแรงจะผลักเขาออกไปได้แล้ว ข้าจึงต้องปล่อยให้เขาทำอะไรก็ได้ที่เขาต้องการ ข้าเป็นถึงผู้นำเซียน ไม่เคยมีผู้ใดกล้าล่วงเกินข้าแบบนี้มาก่อน ข้าจะต้องสั่งสอนบทเรียน ให้เจ้าคนไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำผู้นี้ นี่คือภาพแสงแห่งคุณธรรม สั่งสอนยังไงคะคุณพี่ สั่งสอนตรงไหนเนี่ย น้องจิ้งจอกก็ร้องออกมา สีหน้าดูออกจะฟินอยู่นะ น้องจิ้งจอกกอดคอพระเอก ยังคงส่งเสียงที่ไม่เป็นภาษา เรียกว่าเสียงแห่งความสุขสมละกัน พระเอกคิด ข้ากำลังลงโทษเขา เขาทำไมถึง ทำไม น้องจิ้งจอกยังคงตัวสั่นและส่งเสียงคราง พระเอกพูด อย่าทำตัว เหลวไหล น้องจิ้งจอก ตอนนี้ฟังออกซะที่ไหน อะไรก็ไม่เข้าหูทั้งนั้นแหละ พระเอกอย่างไรไม่ทราบ ยื่นมือเข้าไปในถุง หาจิ้งจอกน้อย จากนั้นดึงหางจิ้งจอกน้อยอีก น้องจิ้งจอกจึงร้องออกมา อืม อย่า ด้วยสีหน้าที่ปนความตกใจ จากนั้นก็ล้มลงไปซบพระเอกอีกครั้ง เหมือนได้ปลดปล่อยไปแล้ว พระเอกพูด เจ้าสนุกอยู่คนเดียวได้อย่างไร ไม่สนใจข้าบ้างเลยหรือ มิใช่ว่า เจ้าพูดเองหรือ ว่าจะทำให้ข้ามีความสุข น้องจิ้งจอกพูด ข้าเหนื่อยแล้ว อยากพักผ่อน พระเอกถึงกับอึ้ง เรียก เจ้า จากนั้นก็ล้วงเข้าไปในสายคาดเอวน้อง น้องจิ้งจอกสะดุ้ง เจ้าคิดจะทำอะไร ไม่ได้นะ พระเอกถามอีกครั้ง มิใช่ว่าเจ้าอยากให้ข้ามีความสุขหรอกหรือ ที่จริง เจ้าสามารถทำให้ข้ามีความสุขมากยิ่งขึ้นได้ น้องจิ้งจอกดูเหมือนยังคงมึนงงอยู่ เฮ้อ หืม หา พระเอกถาม เจ้าอยากจะลองหรือไม่ ตอนนี้น้องยังมีสติอยู่หรือไม่ เอ่ย หือ เมื่อข้าตกอยู่ในมือของคู่แข่งที่โหดร้าย ตอนที่สิบเจ็ด มือของพระเอกยังคงอยู่ในสายคาดเอวของน้องจิ้งจอก ล้วงยังไงทำให้น้องร้องออกมาขนาดนี้เนี่ย พระเอกพูด ถ้าเจ้าไม่ตอบ ข้าจะถือว่าเจ้าตกลงแล้ว ตายแล้ว พระเอกช่างร้ายกาจนัก เริ่มเลยหรือ น้องจิ้งจอกคิดในใจ ความรู้สึกนี้แปลกมาก ไม่อาจทำแบบนี้ ทำไม่ได้ พระเอกพูด เจ้าจะไปไหน เจ้าไม่ได้พูดว่าจะทำให้ข้ามีความสุขหรอกหรือ ความสุขนั้นเพิ่งจะเริ่มต้นเอง พระเอกคนดีของฉันไปไหนแล้ว ตัดภาพมาอีกที น้องจิ้งจอกคิดในใจ เจ็บ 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 เมื่อคืนนี้ข้าเมางั้นหรือ ไปต่อยตีกับคนแข็งแรงมาแปดคนหรือไง ทำไมข้าถึงได้รู้สึกปวดไปทั้งตัว แล้วน้องก็หันไปเห็นคนที่คิดว่าไปต่อยตีมาด้วย ตกใจสิคะ คิด ช้าก่อน ข้าไม่ได้ไปต่อยตีมากับใครทั้งนั้น แต่ว่าข้าบังคับเฮ่อเหลียนเช่อทำเรื่องแบบนั้นกับข้างั้นหรือ เฮ่อเหลียนเช่อคือผู้นำเซียนที่ยิ่งใหญ่และทรงพลัง ผู้ที่เป็นหนึ่งในโลกบำเพ็ญเพียร นักฆ่าที่ไร้ความปราณีและใบหน้าเย็นชา แต่เมื่อคืนนี้ข้าฉวยโอกาสในความโชคร้ายของใครบางคน นึกถึงความทรงจำเมื่อคืนนี้ที่มโนขึ้นเอง ข้าได้บังคับเขาตอนที่เขาไม่มีพละกำลังที่จะต่อต้าน หลังจากดื่มเหล้าเป็นครั้งแรก จบเห่แล้ว จบเห่แล้ว ตายอย่างเขียดแน่ ครั้งนี้เขาคงไม่ปล่อยข้าไปแน่นอน เขาคงจะไม่ได้จะฆ่าข้าเพื่อระบายโทสะหรอกนะ พระเอกก็เห็นมีดที่อยู่บนพื้น คิดการเมานั้นทำให้คนประพฤติตัวไม่เหมาะสม ข้าโยนมีดพกไปที่นี่จริงๆ โชคดีที่ข้าไม่ได้ทำร้ายเขา พระเอกหยิบมีดขึ้นมา จากนั้นพูด <coughs> เจ้าตื่นแล้วหรือ น้องจิ้งจอกคิดในใจ เขา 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 เขาถือมีดทำไมน่ะ หรือว่าจะใช้มีดเล่มนั้นฆ่าข้า ต้องบอกว่าจินตนาการสูงส่ง นึกภาพตัวเองโดนแทง วันนี้ข้าจะสามารถเดินออกจากห้องนี้แบบมีชีวิตหรือไม่ พระเอกเดินเข้ามา เอ่ย เจ้า น้องยังคงคิด หนีเอาชีวิตรอด ต้องหนีเอาชีวิตรอด จากนั้นก็ลุกขึ้น วิ่งผ่านพระเอกไป แต่วิ่งไปได้ครึ่งทางก็ต้องหยุดชะงัก พระเอกยังคงยืนงงอยู่ที่เดิม น้องจิ้งจอกคิดในใจ ช้าก่อน ข้ายังออกไปไม่ได้อ่ะ เมื่อคืนนี้ข้าได้ถอดเสื้อผ้าออกจนหมด และตอนนี้ข้าไม่ได้ใส่เสื้อผ้าด้วย พระเอกถาม เจ้ามีเรื่องด่วนหรือ น้องจิ้งจอกคิด ถ้าหากข้าหนีไม่ได้ งั้นข้าต้องหาวิธีมาหลอกเขาแล้ว น้องหันมาพูด เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ จริงๆแล้ว หากเจ้าคิดจากมุมมองอื่น ก็ถือเป็นเรื่องดีนะ เมื่อคืนนี้ เจ้าแข็งแกร่งมาก แข็งแกร่งไร้เทียมทาน พระเอกหน้าแดง พูด เจ้าใส่เสื้อผ้าก่อนแล้วค่อยพูด น้องจิ้งจอก เจ้าวางใจเถอะ เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ ข้าสามารถช่วยเจ้าพิสูจน์สิ่งนี้ให้ผู้อื่นเห็นได้ในอนาคต ถ้าหากมีใครถาม ข้าจะบอกพวกเขาว่าเจ้าน่ะ สุดยอดมากๆ และคืนหนึ่งยังสามารถทำได้หลายครั้ง พระเอกถาม ทำไมเจ้าถึงอยากบอกเรื่องนี้กับผู้อื่น เจ้าคิดอยากจะบอกใครกัน ตอนนี้มิใช่ว่าทุกคนเขากลัวเจ้ากันหรือ และยังมีพวกที่ชอบนินทาลับหลังเจ้าด้วย หากข่าวที่ว่าเจ้าแข็งแกร่งแพร่ออกไป ทุกคนจะชื่นชมและบูชาเจ้า บางทีอาจจะมีคนอยากเข้าใกล้เจ้า มากมายก็เป็นได้ ถือเป็นเรื่องดีแน่นอน คิดในใจ เมื่อก่อนตอนที่อยู่ในเผ่าจิ้งจอก จิ้งจอกตัวผู้มักต้องการแพร่กระจายข่าวเรื่องแบบนี้ออกไป ท้ายที่สุดหากว่าชื่อเสียงที่แข็งแกร่งแพร่กระจายออกไป มันจะต้องกลายเป็นที่นิยมอย่างมากในอนาคตแน่นอน พระเอกของเราพูดไม่ออก น้องจิ้งจอกก็ไม่เข้าใจมนุษย์มากนัก คิดในใจ ทำไมเขาไม่พูดอะไรอีกแล้วล่ะ และสายตาเหลือบไปเห็นจิ้งจอกน้อยนอนหลับอยู่ ร่างเดิมของข้า ด้วยความดีใจกำลังจะเดินเข้าไป นี่ถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะนำร่างเดิมไปด้วย พระเอกกลับใช้มีดพกมาขวางน้องเอาไว้ จนน้องตกใจพูดออกมา เจ้า เจ้า นี่เจ้าต้องการทำอะไรอีก พระเอกพูด เจ้าคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ไม่สำคัญอย่างนั้นหรือ อุ๊ยตายแล้ว จบตอนค่ะ ค้างไปเลย พบกันใหม่เร็วๆนี้นะคะ